ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับวันนี้พามาเที่ยวนครพนมนะครับ อำเภอเมืองนครพนมนะครับเที่ยวบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆริมโขงนะครับ อ่า ครับ มาทุกสัปดาห์นะครับทุกวันเสาร์นะครับมาทำบุญวัดโอกาสด้วยแล้วก็มาเที่ยวริมฝั่งโขงด้วยนะครับ ครับ เป็น โบสถ์คริสต์นะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศริมโขงน้ำใสนะครับ น้ำใสน้ำใส เย็นสบายนะครับ ใกล้เข้าสู่หน้าฤดูแล้งแล้วก็ยังอากาศยังเย็นอยู่นะครับชาวประมงก็หากินนะครับ พายเรือ ประมงพื้นบ้านนะครับ ก็เป็นสปป.ลาวนะครับฝั่งทางนั้นนะครับ ครับโอ้บรรยากาศ บรรยากาศ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ได้บ่เนาะปลาเนาะ เรือประมงพื้นบ้านนะครับ ของแท้ของแท้ บรรยากาศต้นซำซาริมน้ำ โขง บรรยากาศบรรยากาศ โบสถ์คริสตจักร ของวิหารนักบุญ หนองแสง จังหวัดนครพนม อ่านะครับเดินไปฝั่งทางนี้ดีกว่านะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้ว มาให้คุ้มนะครับวันนี้ ไปทำบุญที่บ้านห้อมด้วยนะครับวัดป่าบ้านห้อม ตำบลเวิ้นพระบาทนะครับ อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแล้วก็มาแวะที่ ในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ มาแวะเที่ยวชมที่อำเภอเมืองนครพนมด้วยนะครับ ใช้เวลา วันหยุดให้เกิดประโยชน์ ครับสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ อากาศบริสุทธิ์ขนาด ออกซิเจนเต็มปอดเลย อิ่มบุญอิ่มใจด้วยนะครับวันนี้ มาเที่ยวคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ไอ้หนุ่มสายเดี่ยวนะครับ เดินชมเดินชมเดินชม ช่วงเช้าๆบรรยากาศ บรรยากาศริมโขง อืม สปปลาว ฝั่งทางนู้นก็สปปลาวนะครับ อืม โอ้ โห เดินเดิน โอ้ไกลอยู่ มีเลนจักรยานด้วย คนเดินด้วยนะครับอืม โอ้สูงอยู่ตัวนี้ ประมงพื้นบ้านอีกแล้วนะครับประมงพื้นบ้านนะครับ หาปลาตามวิถีชีวิตนะครับของชาวอีสานบ้านเรานะครับ เดินเลาะฝั่งโขงนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอด ได้บ่นอปลานะ ได้บ่ปลานะ อ๋อ โอ้ นะครับ ฝั่งทางนั้นนะ นี่ก็โบจึกจัก เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเหนื่อยนะครับเหนื่อยก็กลับนะครับ เพราะเรามีเป้าหมายเดียวคือมาเที่ยวสูดอากาศบริสุทธิ์ออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับ อืม อ่า โอเคนะครับต่อไปจะไปทำบุญวัดโอกาสต่อนะครับ เดินมาแค่นี้ก็พอนะครับ เพื่อให้ ร่างกายได้ออกกำลังกายหน่อย เดินไปแล้วก็เดินกลับ ครับ แล้วพระอาทิตย์กำลังส่องแสง โอ้ สวยงามมาก ครับ เป็นรูปอะไรครับนี่ ข้างล่างเป็นแม่น้ำโขงนะครับครับข้างล่างเป็นแม่น้ำโขง นี่สรุปรูปอะไรครับ เดี๋ยวซูมไปดูก่อนนะรูปอะไรครับ ไปดูใกล้โอ้ โอเคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ